ทักษิณ ชินวัตรใช้ชีวิตในคฤหาสน์ 200 ล้าน เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2492 นามแฝงว่าโทนี่เป็นนักธุรกิจและอดีตการเมืองของชาวไทย นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 23 ค่ะ ต้องบอกว่าเขาเองนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับการพูดถึงอยู่เสมอเลย ในปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกันละค่ะ ทักษิณเองนะคะ ปัจจุบันก็ย้ายตัวเองไปอยู่ที่ต่างประเทศสร้างบ้านในหลายที่ หลังจากทีมข่าวพาไปดูโครงการเอมิเรตส์ฮิลล์ซึ่งเป็นบ้านพักของนายทักษิณชินวัตรที่นครดูไบ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นเองค่ะ คาดว่าตอนนี้ก็เป็นที่พักของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโดยสถานที่ดังกล่าวอยู่ที่เมืองเวบิดค่ะ ในเขตของเซเรพื้นที่เอง อยู่ตอนใต้ของกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ จากข้อมูลแล้วนายทักษิณมีคฤหาสน์อยู่หลังหนึ่งนะคะ อยู่ในโครงการหรูว่าเซนต์จอร์จฮิลล์ด้านในเป็นบ้านพักของมหาเศรษฐีและบุคคลสำคัญมากมาย ก็มีทั้งสนามเทนนิสสนามกอล์ฟซึ่งไม่อนุญาตให้คนภายนอกเข้าไป รายงานบอกว่าทางด้านของนายทักษิณอยู่บนถนนอีสต์โรดซึ่งเป็นถนนรอบสนามเทนนิส ดูจากภาพดาวเทียมบนถนนสายนี้แล้วก็มีประมาณ 10 กว่าหลัง โดยหลังที่มีเนื้อที่ 3 ไร่ ขนาด 2 ชั้น 5 ห้องนอน ราคาประเมินอยู่ที่ 4.5 ล้านปอนด์ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เกือบๆ 200 ล้านนั่นเองละค่ะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ